นุ่นทำไมนุ่นชอบเก็บเหรียญหล่อนารายณ์จักรอะ
สวยไง
แค่สวยอย่างเดียวเลยเหรอ
ดีไง
ดียังไง
ดูมวลสาร
ในในในส่วนตัวที่นุ่นมองอ่ะ
สิ่งแรกที่ชอบเลย
อืม
สวย
สวย แล้วก็อะไรอีก
มวลสารดีมวลสารดี
มวลสารดีมวลสารเยอะมันจะเป็นมวลสารที่ที่เพียวๆเลยใช่ไหมของพระอาจารย์ต้อมใช่ไหมที่นุ่นชอบเก็บตอนนั้นแล้วนุ่นบอกว่าเหรียญหล่อเนี่ยมันค่อนข้างจะมีเสน่ห์
อืม
ถูกไหม
มันไม่เหมือนกันไง
มันไม่เหมือนกันสักเหรียญเลย จะเป็นเหรียญหล่อนารายณ์จักรอย่างนี้นะครับเหรียญนึงเนี่ยไม่แพงมากนะสำหรับ รุ่นนารายณ์จักรนะครับตอนแรงๆนี่เหรียญเป็นหมื่นเลยตอนนี้เหรียญหนึ่งก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน
จริงๆเป็นเป็นเหรียญที่ราคาควรจะแรงแบบมากๆเลยนะ
อ่า นี่ ควรจะแรงมากแต่ด้วยเศรษฐกิจไงคุณนุ่น
พระอาจารย์ต้อมท่านบอกว่า
นึก
ตั้งแต่ปีอะไรพิมพ์อะไรนะ
นึก นึกถึงเกจิ
องค์ไหนมีหมด
องค์ไหนอ่ะมีหมดมวลสารในรุ่นนี้อ่ะนะ
แล้วตอนนั้นน่ะท่านน่ะรู้ว่าคุณจะสร้างกุฏิให้หลวงปู่ปุ๊บอะท่านก็เล่าเรื่องว่าเออหลวงปู่อยากได้กุฏิหรืออะไรเงี้ยท่านก็เล่าเรื่องเสร็จท่านก็รีบไปเอามวลสารให้เลย
อืม
คิดถึงองค์ไหนมีหมดนะบ่บ่บ่มีของสมัยใหม่
มีแต่ของเก่าหมดเลยครับอาจารย์
ของเก่าของเก่าใช่แล้วก็ไอ้สมัยใหม่มีเยอะมีแค่ทองคำมวลสารบางอันเนี่ย มีเงินก็ซื้อไม่ได้
ครับ
ให้เลยว่าเหรียญหล่อเนี้ยเป็นหนึ่งเหรียญที่มีค่าแล้วท่านก็บอกว่า
อืม
ให้มวลสารไปแท่นเท่านี้นะทำได้เท่าไหนเท่านั้นแต่ว่าท่านก็กะไว้อยู่แล้วว่ามันจะได้ประมาณกี่เหรียญใช่ไหมตอนนั้นอะ
อืมใช่ท่านกำหนดมาให้เลยท่านเอามวลสารมาให้เจ็ดถึงแปดแท่งใหญ่ๆอ่ะท่านบอกได้เออได้ประมาณ
อืม อืม ว่าจะได้กี่เหรียญ
สองพัน กว่าเหรียญ
ใช่ท่านบอกไม่ต้องไปผสมอะไรเลยนะ
ให้ทำตามนั้นเลยใช่ให้ทำตามนั้นเลยความพิเศษของเหรียญรุ่นเนี้ยด้านหลังเนี่ยเป็นยันนารายณ์จักร
อืม ใช่
แล้วด้านหน้าเนี่ยหลวงปู่ท่านเนี่ยเมตตาเขียนภาษาจีนให้ ซินเซียงซื่อเฉิงแปลว่าสมหวังทุกอย่าง
ใช่ ท่านบอกว่าคนจีนจะนิยมคาบ ซึ่งตอนนั้นยังหลวงปู่ยังไม่ได้ดังขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้มีคนรู้จักเยอะมากมายอย่างนี้
หลวงปู่ยังไม่ดังเลยยังไม่ดังเลย อืมแล้วเป็นเหรียญรุ่นที่ จัดสร้างกุฏิหลังแรกให้หลวงปู่ด้วยที่เขาบอกว่าสร้างบ้านให้พ่อสร้างบ้านให้พ่อเนี่ยจึงเป็นที่มาของคำว่า
ใช่
เออนารายณ์จักรตึงไตรภพ
อืมน่าสมหวังหลังครอบจักรวาล
นะ อ่าแล้วเป็นเหรียญรุ่นเดียวเลยมั้งที่ด้านหลังเป็นจักรในสายหลวงปู่เนาะเป็นเหรียญรุ่นเดียวเลยแล้วก็เป็นจักรของพระนารายณ์จริงๆด้วย
อืม ท่านบอกว่าใช่ท่านบอกว่าเออศัตรูแพ้พ่ายตายหาหมด
คุณนุ่นชอบมากเหรียญนี้ใช่ไหมพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา
สวย สวยจริงๆคนคนนิยมชอบเหรียญเหรียญแบบเหรียญปั๊มกันอะ
อ่า อืม
แต่นุ่นอะชอบเหรียญหล่อ
เหรียญหล่อเนี่ยมันได้ถึงความคลาสสิก
นุ่นชอบตรงว่า เหรียญปั๊มมันมันดูแล้วมันก็เหมือนเหมือนกันหมด
อืม
แต่เหรียญหล่อเนี่ย คุณมีเก็บไว้สิบเหรียญอะสิบเหรียญก็ไม่เหมือนกัน